สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเล่นน้องภูมิน้องปุญค่ะ คลิปนี้พี่แขกจะพาทุกคนมาปั๊มแป้งโดเป็นรูปกระต่ายกันค่ะ เราจะเริ่มจากแป้งโดสีส้มก่อนนะคะ
Orange.
สีส้ม
A is for apple, A, apple. B is for ball, B, B, ball. C is for cat, K, K, cat. D is for dog, D, D, dog.
โอ้โห ได้กระต่ายตัวที่หนึ่ง ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีฟ้า
Elephant. F is for fish, F,
Light blue.
สีฟ้า
fish. G is for ghost, G, G, ghost. H is for hen, H, H, hen.
ว้าว ได้กระต่ายตัวที่สอง
E, E, insect. J is for juice, J, J, juice. K is for kangaroo, K, K, kangaroo. L is for lion, L, L, lion.
เราจะใช้แป้งโดสีแดง
Red.
สีแดง
M is for monkey, M, M, monkey. N is for nose, N, N, nose. O is for octopus, O, O, octopus. P is for pig, P, P, pig.
โอ้โห ได้กระต่ายตัวที่สาม เราจะใช้แป้งโดสีม่วง
Q is for queen,
Purple.
Q, Q, queen.
สีม่วง
R is for ring, R, R, ring. S is for sun, S, S, sun. T is for train, T, T, train.
ว้าว ได้กระต่ายตัวที่สี่
U is for umbrella,
ต่อไปเราใช้แป้งโดสีชมพ
umbrella.
ู
V is for van, W, W,
Pink.
สีชมพ
van.
ู
W is for wheel, W, W, wheel. X is for box, B, B, box.
ว้าว ได้กระต่ายตัวที่5
Y is for yak,
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีเขียว
Y, Y, yak. Z is for zebra, S, S,
Green.
สีเขียว
zebra.
โอ้โห ได้กระต่ายตัวที่6เหลือแป้งโดสีเหลืองชิ้นสุดท้ายแล้วสิคะ
Yellow.
สีเหลือง
A is for apple, A, A, apple. B is for ball, B, B, ball. C is for cat, C, C, cat. D is for dog, D, D, dog.
ว้าว ได้กระต่ายตัวที่7เสร็จเรียบร้อยนะคะเด็กๆ คลิปนี้เราก็ได้กระต่ายทั้งหมด 7 ตัว 7 สี ไว้คลิปหน้าเรามาสนุกกันอีกนะคะ
Is for elephant,
คลิปนี้พี่แขกต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
elephant. F is for fish, F, F, fish. G is for ghost, G, G, ghost. H is for hen.